แสบ2ตัวครับ ชาโคเพนหนำเลียบ กระดุกกระดุกกระดุกอยู่ตรงนั้น <coughs> อันนี้ผมก็เลยลองเนี่ยฮะก็เลยลองปล่อยปลาทูนะครับวันนี้ จะขอลองปล่อยปลาทูดูก็เราจะนั่งอยู่กับเขาสัก2ชั่วโมงเนาะโดยประมาณ <coughs> อันนี้ก็เป็นชั่วโมงแรกนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่า จะเป็นยังไงนะครับเพราะอยากให้ทั้งคู่ได้อยู่ข้างนอกกันมากๆนะจะได้ไม่ต้อง พยายาม เก็บตัวหนึ่งปล่อยตัวหนึ่งเด็กๆต้องอยู่ในกรงเยอะเพราะเด็กก็ดูเริ่มโตขึ้นแล้วเขาต้องการพื้นที่นะครับ <laughs> ดูเล่นเล่นเล่นกับพี่แทมมี่ ชอบไปกวนพี่แทมมี่เขา <laughs> ดู ก็ปลาทูปล่อยมาปล่อยปลาเปิดคงมาสักพักหนึ่งนี่ปลาทูไม่สนใจน้องเลยฮะน้องวิ่งเล่นอยู่ตรงนั้นแต่ปลาทูอยู่ตรงนี้ ปลาทูสนใจอะไรครับปลาทูมาสนใจอาหาร ที่อยู่ในกรงของแต้มบุญ เธอ โอเคฮะก็เดี๋ยวหวังว่า จะอยู่ข้างนอกด้วยกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนผมลงไปข้างล่าง ผมค่อยเอ้แทมมี่กระโดดจะไปตะครุบน้องด้วย นี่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 ดูแทมมี่ดูแทมมี่ เล่นกับน้องเล่นกับน้องเล่นกับน้อง <coughs> ยังมีไออยู่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวตอนก่อนผมลงข้างล่างผมค่อยเก็บเด็กๆเนาะเพราะว่านี้เด็กๆอยู่ข้างนอกมาหลายชั่วโมงแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นโบนัสไปวันนี้โบนัสไปแถมต่อให้อีกประมาณ2ชั่วโมงนะครับสำหรับเด็กๆเพื่อให้ปรับพฤติกรรมเล่นกับปลาทูนะครับแต่ไข่เป็นว่าไปเล่นอยู่กับแทมมี่ไม่เล่นกับปลาทูให้ปลาทูชินเด็กๆนะครับที่จะวิ่งอยู่ในข้างนอกด้วยกัน แต่จะเฝ้านะครับไม่ให้ปลาทูไปทำน้องวิ่งมาแล้ววิ่งมาใกล้กันแล้ววิ่งมาใกล้กันแล้วนี่ไงขู่แล้ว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 โดนพี่ปลาทูดุแล้วหางฟูไปนู่นเลย ปลาทูห้ามทำน้องนะ ปลาทูออกมาเลยปลาทูไม่เอาลูกออกไปเลย <laughs> ไปก่อน <laughs> หลบหลบทำไปเป็นขวดเล็บห้ามนะห้ามนะ <laughs> โอเคครับก็ เดี๋ยวจะเฝ้านะครับ ไม่ต้องห่วงตัวเล็กแสบวิ่งไปนู่นละ เธอไม่ดุน้องจัง ทำไมดุน้องจังคะ นี่แล้วมาสีกับเบลล่า โอเค เดี๋ยวจะเฝ้าประมาณ2ชั่วโมงนะครับตามที่แจ้งวิ่งเข้ากรงไปละ ออกมาแล้วครับชาโคเปน ส่วน สองพี่น้องคู่นั้นเขาก็จะไปซีอยู่กับกรงของแทมมี่นะครับนู่นๆแทมมี่ตัวใหญ่อยู่ข้างในนะครับ จะไปซีอยู่กับแทมมี่ เธอขอน้องอยู่ด้วย ขอน้องอยู่ด้วย ได้นะคะ ให้น้องอยู่ด้วย น้องอยู่มาหลายอาทิตย์แล้วเนี่ยจะเป็นเดือนอยู่แล้วเธอยังไม่ยอมให้น้องอีกเหรอ กรงก็ข้างกัน ปกติเนี่ยคือถ้าแมวเขาชินกลิ่นกันแล้วเนี่ยมันจะโอเคนะครับ แต่ด้วยว่ารอบนี้ไม่แน่จะทำไมนี่ก็วางกรงข้างกัน ห่วงบ้าน ห่วง ต้องให้เวลาหน่อยนี่พี่สีกับเบลล่าแทน นะครับช่วงปรับตัว โอเคแต่ไม่ต้องห่วงนะครับจะเฝ้าครับไม่ให้ปลาทูไปตีน้องเนาะแต่เชื่อว่า อยู่ข้างนอกด้วยกันมากขึ้นบ่อยขึ้นเด็กๆก็โตขึ้นโตขึ้นปลาทูก็น่าจะโอเคขึ้นกับเด็กๆนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าไม่รู้ว่าเด็กๆจะได้บ้านเมื่อไหร่เนาะ ก็อยากให้เขามีโอกาสอยู่ข้างนอกอิสระอย่างนี้มากกว่านะครับที่จะอยู่แต่ในกรง จ้อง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  จ้องน้องชาโคเปนวิ่งมานี่ จ้องน้อง โดนปลาทูปลาทูนี่ไม่ระเบิดใส่น้องอีกแล้วเธอ ไอ้อย่านะอย่านะห้ามนะห้ามนะ แหมเราไปถ่ายเบลล่าไปถ่ายเบลล่า โอเคครับสวัสดีนะครับ สวัสดีแม่ขิมด้วยแล้วก็สวัสดีแม่น้องด้วยนะครับแมว ของทั้งสองผู้มีอุปการะดูแลน้องแมวทั้งสองบ้านนี้นะครับปลาทู กับหนำเลียบแล้วก็ชาโคเปนนะครับ สวัสดีครับ